สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงฟังก์ชันในกลุ่ม date and time นะครับ ซึ่งว่ามีหลายตัวมาก ๆ เลยที่น่าสนใจนะ แต่ตัวที่เราจะต้องรู้จักก่อนคือฟังก์ชันชุดนี้นะครับ ฟังก์ชันชุดนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ส่วนใหญ่จะทำงานกับวันที่ที่ถูกต้องนะ ก็คือเราต้องมีวันที่ที่มันโอเคก่อนนะครับ วันที่ที่ถูกต้องเนี่ยสังเกตง่าย ๆ ว่าเออมันจะต้องชิดขวา เพราะมันเป็นตัวเลขนะครับ และถ้าเราลองเปลี่ยน format จาก date ธรรมดาเนี่ยเป็น general เพื่อให้ไม่มี format มันจะกลับค่ากลับคืนมาเป็นค่าที่แท้จริงของช่องนั้นนะครับ ซึ่งคือเลข สี่หมื่น กว่าๆอันนี้คือค่าที่แท้จริงของวันที่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น general ปุ๊บมันไม่ใช่ สี่หมื่น กว่าๆเนี่ยแสดงว่าน่าจะผิดแล้วนะทำไมวันที่ถึงเป็น สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นวันที่ในยุคปัจจุบันนะ ถึงจะได้ สี่หมื่น กว่าๆนะ สาเหตุเป็นเพราะว่าใน Excel เนี่ย จริงๆ แล้ววันที่มันคือตัวเลขธรรมดาที่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าผมมีเลขอันนี้อยู่นั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วผมเขียนอีกช่องหนึ่งว่าเท่ากับช่องนี้นะครับ มันก็ต้องได้ค่าเดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน format เป็น general จะเป็นเลขนี้ แต่ถ้าผมเปลี่ยน format เป็น date นะผมจะได้วันที่ ซึ่งอันนี้คือวันที่วันแรกที่ Excel รู้จักนะครับ วันที่หนึ่งมกราคศหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไล่วันที่ไปนะครับ จนวันที่อ่าต้นเลข สามสิบเอ็ด ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเลข สามสิบสอง เป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาเลยมีคำศัพท์เรียกวันที่ใน Excel อีกอันหนึ่งว่า serial number แปลว่าเลขที่ไล่ลำดับไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลาเราใช้ฟังก์ชันพวก day month year อะไรพวกนี้ก็จะเห็นคำว่า serial number โผล่มานะจะได้ไม่งงว่า serial number คืออะไร จริงๆ serial number ก็คือข้อมูลวันที่นั่นแหละนะครับ ทีนี้ day month year คืออะไร day month year คือเป็นฟังก์ชันที่สามารถดึงเอาตัวเลขนะเลขวันเลขเดือนเลขปีออกมาจากข้อมูลที่เป็นวันที่ได้ เช่นถ้าเกิดผมใช้ day กับอันนี้ผมจะได้เลขวันคือ ยี่สิบสาม ใช้ month จะได้เลขเดือนก็คือเลข หนึ่ง ใช้ year จะได้เลขปีคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ format นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยน format ช่อง เอ หนึ่ง นะกดเปลี่ยน format ให้เป็นปฏิทินของพุทธศักราชเนี่ยเป็น สองห้าหกสี่ เนี่ย ก็เวลาใช้ year ก็ยังได้ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ หรือแม้แต่ผมทำ format เป็น general เลยเนี่ย ก็ยังได้ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ดีนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน day month year มันคำนวณจากค่าที่แท้จริง ไม่ได้คำนวณจาก format นะ นี้ผมเปลี่ยนเป็นวันที่คริสตศักราชเหมือนเดิมนะ ปึ๊บนะครับ อ่าต่อไปพอเรารู้จัก day month year ปุ๊บเนี่ย day month year เอาไว้แยกส่วนวันเดือนปีใช่ไหม มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทำงานตรงข้ามกันเลยก็คือฟังก์ชัน date นะครับ ฟังก์ชัน date จะสามารถสร้างวันที่ขึ้นมาจากเลขปีเดือนวันได้ ต้องระบุปีก่อนนะครับ ซึ่งเลขปีเดือนวันเหล่านี้จะพิมพ์เอาเองก็ได้นะ เช่นพิมพ์ปี สองพันยี่สิบ นะ เดือนอาจจะไปลิงก์เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ วันนะครับ วันก็อาจจะลิงก์ก็ได้ แต่อาจจะคำนวณบอกว่าให้ลบไปอีก สอง วัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะสร้างวันที่ขึ้นมาได้ อันนี้คืออฟังก์ชัน date นะ ซึ่งฟังก์ชัน month กับ year กับ date เนี่ยใช้บ่อยมาก ผมจะไฮไลท์สีเขียวไว้นะครับ ฟังก์ชันอื่นที่ควรต้องรู้จักอีกก็มีฟังก์ชัน today นะครับ today เอาไว้แสดงวันที่ปัจจุบันนะคือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะครับส่วนอันนี้ไม่ใช่ฟังก์ชัน อันนี้เป็น shortcut นะ กด Control Semicolon จะสแตมป์วันที่ปัจจุบันลงไปนะครับสองตัวนี้ถ้าเช็คว่ามันเท่ากันไหมนะเช็คว่าเท่ากันไหมนะครับ ก็จะเท่ากัน แต่มันเท่ากันแค่วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมเซฟไฟล์นี้ไว้แล้วเอามาเปิดในวันพรุ่งนี้เนี่ย today จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบหก นะ แต่ Control Semicolon จะยังได้ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมตลอด เพราะว่าอันนี้เป็นการใส่ shortcut ที่ช่วยคล้ายๆว่าช่วยเราพิมพ์ให้เร็วขึ้น มันเหมือนกันที่เราพิมพ์ลงไปเอง มันไม่ได้เป็นสูตร แต่ today มันเป็นสูตร มันจะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ เช่นเดียวกับ now นะ now เนี่ยเป็นสูตร จะเป็นวันที่กับเวลาปัจจุบันตลอดเวลานะครับ ส่วน weekday นะ weekday weekday เนี่ยเอาไว้เช็คว่าเป็นวันอะไรนะครับ เช่นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหนึ่ง อันนี้นะ ถ้าเราถ้าเราใส่แค่ยี่สิบสาม เดือนหนึ่งแล้วกด enter เลยเนี่ย เราจะงงว่าผลลัพธ์มันคืออะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราพิมพ์คอมมาแล้วก็ดูให้เลือก option นะครับ คือ weekday เนี่ยมีความสามารถในการให้ผลลัพธ์ว่าวันนั้นเป็นวันอะไรโดยแสดงออกมาเป็นตัวเลขนะครับ เป็นรหัสตัวเลขขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยเราชอบให้สัปดาห์เนี่ยมันเริ่มต้นที่วันไหน เช่นถ้าอยากให้มันเริ่มต้นที่วันอาทิตย์เป็นเลขหนึ่งจบวันที่วันเสาร์เป็นเลขเจ็ดก็เลือก option แรก แต่ถ้าเป็นแบบคนไทยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะชอบ option ที่สองมากกว่าคือเอ่ออยากให้สัปดาห์เริ่มต้นที่วันจันทร์และจบที่วันอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดชอบแบบนี้ ก็ให้ดับเบิลคลิกเลือก option ที่สองแล้วกด enter จะเห็นว่า weekday ของวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นเลขหก เป็นเลขหกของ option ที่สองแปลว่าเป็นวันเสาร์นะครับ ลองดูว่าจริงหรือเปล่า นี่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันเสาร์จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ดูได้นะว่าเป็นวันอะไรนะครับ โดยออกมาเป็นตัวเลขนะ นี่คือ weekday ซึ่งประโยชน์ของการออกมาเป็นตัวเลขก็คือว่าถ้าเราอยากจะเช็คว่า สมมติอยากจะเช็คว่ามัน มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอย่างเงี้ย เออเราก็แค่เช็คว่า เอ้ย มันมากกว่า ห้าไหม นะ ก็จะเป็น true false ได้นะครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้เหลืออีก สอง ฟังก์ชันที่ทำงานคล้ายๆกัน คือฟังก์ชัน edate edate กับ eomonth นะ edate มีความสามารถในการเลื่อนวันออกไป xx เดือน เช่นถ้าเกิดผมใช้ edate และตามด้วยวันที่อันนี้ และบอกว่าเลื่อนไป หนึ่ง เดือน มันจะกลายเป็น ยี่สิบสาม เดือน สอง ทันทีนะครับ ถ้าเลื่อนไป สอง เดือน ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสาม เดือน สาม ถ้าจะเลื่อน หนึ่ง ปีต้องใส่ สิบสอง เดือนนะครับ เพราะหน่วยใส่เป็นเดือนได้เท่านั้นนะครับ เป็นอันนี้เลื่อน หนึ่ง ปี ถ้าจะเลื่อน ห้า ปีก็ก็คือต้องเลื่อน หกสิบ เดือนหรือ ห้าคูณสิบสอง ก็ได้นะนี่คือเลื่อน ห้า ปีนะครับ แล้วก็ถ้าจะย้อนอดีตนะก็ใส่ติดลบ เช่นย้อนอดีต หนึ่ง เดือน อันนี้คือย้อนอดีต หนึ่ง เดือนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าจะเลื่อนไม่เต็มเดือนล่ะ เช่น ถ้าจะเลื่อนครึ่งเดือน ถ้าจะเลื่อนครึ่งเดือนเราใส่ ศูนย์จุดห้า ได้ไหม นะครับ ถ้าเราใส่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันก็จะไม่เลื่อนเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะนับที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ สมมติใส่ หนึ่งจุดห้า เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเลื่อนไปหนึ่งแค่นั้น มันไม่เกี่ยวกับทศนิยม เพราะว่าถ้าเกิดจะเลื่อน เลื่อนไป ไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะเลื่อน สมมติเราจะเลื่อน ห้า วัน เลื่อน ห้า วันเนี่ย เราก็เอาวันที่นั้นไปบวก ห้า ได้เลย นั่นเนี่ยคือง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องใช้ฟังก์ชันอะไรเลย เพราะว่าวันที่มันคือตัวเลข เราก็บวกวันที่เพิ่มไปอีก ห้า วัน มันก็เลื่อนตัวเลขไปอีก ห้า อัน แล้ววันที่ปลายทางก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่ามันคือค่าเดียวกันใช่ไหม ด้านซ้ายเนี่ยคือค่าที่แท้จริง ด้านขวาคือค่าที่ปรับ format นะครับ มันเปรียบเสมือนว่าเราเลื่อนตัวเลข สี่หมื่น กว่าๆเนี่ยไปอีก ห้า นะฮะ เนี่ยไปอีก ห้า ก็แทนที่จะเป็น สี่สี่สองหนึ่งเก้า ก็จะเป็น สี่สี่สองสองสี่ เพราะ มันเลื่อนไปอีก ห้า วัน พอเลื่อน ห้า วันปุ๊บ นะมันก็จะคือจะได้ค่าที่ถูกต้องเลยนะครับ ดังนั้นจำไว้ว่าถ้าจะเลื่อนไม่ถึง หนึ่ง เดือนน่ะ ถ้าหน่วยมันไม่ใช่เดือน ไม่ใช่ปีอะไรพวกนี้ก็ใช้บวกเอาไปเลยนะครับ จะบวกจะลบก็ได้ แต่ถ้าจะเลื่อนเป็นเดือนเนี่ย มันมีเรื่องของว่าเฮ้ยเดือนนั้นมันจะมีกี่วันด้วย ดังนั้นมันเลยต้องสร้างฟังก์ชัน edate มาช่วยเรา เพราะเราคงไม่รู้หรอกว่าจะเลื่อน สามสิบเอ็ด วัน เลื่อน สามสิบ วันมันยากใช่ไหมครับ ทีนี้ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า E O month นะ E O month เนี่ยย่อมาจาก end of month end of month มันทำงานเหมือน e date เลย คือสามารถเลื่อนเดือนได้ด้วย แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันจะตบให้กลายเป็นวันสิ้นเดือนนะครับ เช่นถ้าเกิดผมใช้ E O month และบอกว่าให้วันที่เริ่มต้นเป็นอันนี้ และเลื่อนไปหนึ่งเดือนนะครับ เลื่อนไปหนึ่งเดือน มันจะได้ ยี่สิบสาม เดือนสอง ก็คือเลื่อนไปหนึ่งเดือนใช่ไหม แต่ว่ามันจะตบให้กลายเป็นสิ้นเดือนด้วย ก็เลยกลายเป็นสิ้นเดือนกุมภานะครับ ซึ่งสิ้นเดือนกุมภาของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมี ยี่สิบแปด วันนะ มันก็จะรู้ด้วยนะครับ ถ้าเลื่อนไปสองเดือนก็จะเป็นสิ้นเดือนมีนานะครับ แต่ถ้าว่าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะได้วันสิ้นเดือนของวันนี้เลยนะ สิ้นเดือนของวันที่เราระบุเลยไม่ต้องเลื่อนเดือน ก็แปลว่าตรงมันเราก็ใส่เป็นเลขศูนย์ไป คือไม่เลื่อนนะ อันนี้คือไม่เลื่อนเดือน ก็จะได้วันสิ้นเดือนของเอาเดือนนั้นๆ ซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่ใช้บ่อยกว่านะครับ ยังไงก็ลองเอาพื้นฐานเหล่านี้ไปเล่นดูได้นะครับ